ความรู้สึกวันนี้ค่ะเป็นไงบ้างคะ
จ๋า ความรู้สึกวันนี้เหรอ <laughs> สนุกสนาน
ตื่นเต้นไหมคะพี่
ตื่นเต้นตื่นเต้นหลายหลายอย่างเลยเพราะว่าวันนี้มันเป็นพิธีจริงแล้วอะครับเป็นพิธีจริงแล้วครั้งที่แล้วที่เชิญมาก็เชิญทุกคนมาวันที่ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งอะนะครับแต่ว่าวันนี้ก็เป็นพิธีมงคลสมรสจริงๆแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ อยากให้มันออกมาดีที่สุดนะครับเพราะนั้นก็ ขอทุกคน happy แล้วกัน <laughs> เพราะว่าจริงเวลาเตรียมงานค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็
ช่วงเช้าทำอะไรไปบ้างคะ
อาจารย์
พิธีช่วงเช้ามีอะไรไปบ้างคะ
ช่วงเช้าเราไม่ได้ทำครับพอดีว่าปรึกษากับทางพระแล้วก็ทางผู้ใหญ่แล้วเนี่ยคือ ไม่ได้มีใครซีเรียสในเรื่องพิธีเช้าเท่าไหร่เราก็เลยขออนุญาตข้ามพิธีเช้าไปเพราะว่า ด้วยเวลามันค่อนข้างจำกัดไม่น่าจะทันเพราะนี่ขนาดตอนเย็นนี่ก็ใกล้เวลาแล้วก็ยังไม่พร้อมเลย
ที่ข้ามไปคือรดน้ำสังอะไรก็ไม่มีหรือยังไง
ใช่ใช่ฮะเราข้ามพิธีเช้าไปครับ
ขันหมากอะไรก็ไม่มี
ใช่ฮะ
คือฉลองอย่างเดียวเลย
ฉลองอย่างเดียวเลยครับผมฉลองอย่างเดียวเลยครับ
จดทะเบียนยังคะพี่ออ
อะไรนะจ๊ะ
ทะเบียนหรือยัง
จดทะเบียนน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าครับ
พี่กอล์ฟคะไม่มีพิธีเช้าแล้วอย่างนี้สินสอดทองมั่นต้องทำยังไง
ต้องให้กันยังไงโอนผ่านบัญชีเลยไหมพี่หรือยังไง
ก็เดี๋ยวเป็นเขียนเช็คไปแล้วกันแหม ก็ มีครับมีครับแต่ว่าอย่างที่บอกขออนุญาตไม่พูดดีกว่าเพราะว่าคือจริงๆแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าความรักมันไม่มีมูลค่านะฮะมันเป็นเรื่องของหัวใจมันเป็นเรื่องของการอยู่ร่วมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะมาพูดเรื่องมูลค่าเนี่ยผมว่า มันไม่ใช่เรื่องอะนะครับขออนุญาตเป็นว่าเรื่องมูลค่าขออนุญาตไม่เปิดเผยละกัน
งั้นขออนุญาตถามถึงเรื่องแหวนค่ะพี่
ในส่วนของพิธีนี่คือพี่ก๊อฟจะมีไป ทำจดแล้วไปทำพิธีกันแล้วหรือว่าจะทำย้อนหลังหรือยังไงไหมคะ
พิธีคงไม่อะครับเพราะอย่างที่บอกเราก็เป็นแต่งสมัยใหม่มากกว่าเราก็จะข้ามมาตอนพิธีเย็นเลยนะครับแล้วก็อย่างคือเราถือว่าการแต่งงานในตอนเย็นนี้ก็ถือว่าเป็นพิธีแต่งงานแล้วนะครับ
มีข้าวหอมปกติไม่ข้ามไปนะพี่
เข้าหอนี่คงไม่ข้ามข้ามทำไม ครับ
ถามเรื่องแหวนนิดนึงนะคะว่ากี่กะรัต
อย่าไปรู้มันเลยครับ อย่าไปรู้เลยเอาไปว่าให้อินเสิร์ตแล้วกันอาจจะ นี่นะครับ นี่นะ
กล้องด้วยครับ
แล้วสาวดูขาวมากเลยอ่ะ
กล้องนี้ครับข้างล่างนิดนึงโอเค
เหมือนสองสี ครับ
ข้างบนหน่อยนะคะ
พี่อันนี้พี่ก๊อฟให้เจ้าสาวเลือกแหวนเองหรือเปล่าคะ
นะครับ เลือกเองครับเลือกเองจ้ะ
เออ
อ่ะความรู้สึกเจ้าสาวบ้างค่ะเป็นไงบ้างวันนี้
ตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะแล้วยิ่งเห็นพี่ๆนักข่าวมากันเยอะๆก็ดีใจที่พี่ๆนักข่าวมาให้กำลังใจมาร่วมแสดงความยินดีก็ดีใจมาก
มีอะไรอยากจะบอกเจ้าบ่าวไหมคะ
ก็อย่าเครียดมาก ก็ปล่อยมันโฟลว์ไปอะค่ะ
<laughs> ครับ
เครียดเรื่องอะไรคะวันนี้
ค่ะ
ไม่มีอะไรพอดีห่วงงานมันยังไม่ได้รันทรูเลย
อ๋อ
ยังไม่ได้ซ้อม ต้องรันทรูอ่ะงานแต่งงาน
<laughs> มันยังไม่รันทรูเลยอ่ะงานมันจะเริ่ม6 โมงอยู่แล้วครับ
ไปกันตรง
พี่เขาเป็นคนดีค่ะน่ารักเสมอต้นเสมอปลาย เป็น คิดว่าผู้หญิงไทยต้องอิจฉาปุ้ยทุกคน
ให้มันรู้ซะบ้าง
พี่กอล์ฟค่ะ
ถามนิดนึงว่าแหวนหมั้นเจ้าสาวทำไมใส่นิ้วนางข้างขวา
นิ้วนางข้างขวาเพราะพี่ใส่ผิดไง
อ้าว
แม่
ขวาทั้งคู่เลยอ่ะ
โอ้ ตอนใส่ไง เอามือขวาใส่ไง
เออถ้าไม่ทักไม่รู้นะเนี่ย
เปลี่ยนไหม
รางวัล ดีไม่ใส่เข้าไปในงานก่อนนะ เป็นเรื่องเลยนะเนี่ยนี่นะครับ
ช้า
ช้าๆแล้วค่ะ
โอ้ย แสงเต็มเลย
อ่า
โอเคครับมองค้างนิดนึงโอเคครับ1 2 3
ขอล่างนี้ได้นะคะ
ตั้งแต่นาทีแรกแล้วงานเนี้ย
โอเค
หอมไหมคะหอมใหม่ไหม
เรียบร้อย
หอมเลย
เรือนหอแล้วค่ะพี่ แค่จะกินเพชร
หอมแก้มเลยหอมแก้ม
ตรงนี้
ไม่โดนไม่โดน
เอาสับกันต่อไหม
พี่กอล์ฟคะเรือนหอ
ครับ
น่าคุยกันต่อ
โอ้ยโอเค
พี่ก็ไม่ได้บอกเลยว่าประทับ
ตกลงพี่ถูกต้องแล้วนะ
ค่ะ
ใจเจ้าสาวยังไงบ้าง
อะไรนะครับ ประทับใจเหรอครับก็คงจะเป็นเรื่องของความเสมอต้นเสมอปลายของเขานะครับแล้วก็เขาก็เป็นคนที่ ดูแลเราได้ดีมากเพราะนั้นคือเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าคือเราน่าจะดูแลซึ่งกันและกันได้จนยามแก่เฒ่า นะครับแล้วก็ เขาก็เรียนรู้ถึงสิ่งที่ไม่ดีของเราแล้ว เพราะนั้นคือเขาก็น่าจะรับได้ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับ
จะมีลูกเลยไหมคะพี่
โอ้ย คงปล่อยไปตามธรรมชาติดีกว่านะฮะเพราะว่าไปกำหนดมากมันก็ไม่รู้อีกอะ เดี๋ยวแบบเหมือนคู่อื่นอะอยากมีแล้วไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อยตามธรรมชาติดีกว่า
มีไปตรวจร่างกายมาหรือยังคะความพร้อม
ยังเลยครับยังเลยครับเดี๋ยวค่อยไปตรวจทีเดียว
กะจะมีกี่คนดีคะ
8-9 คนเลย
สักครึ่งโหลครึ่งโหลหนึ่ง
เออ
จริงเหรอพี่
จ๋า ยังไหวไหมก่อนพี่อ่ะ
เจ้าสาวไหวไหมคะแต่งเจ้า
ก็สู้นะคะ
เออก็สู้นะคะว่ะไอ้นุกชี้หัวกับลอก
มีให้คำมั่นสัญญาต่อกันยังไงบ้าง
ก็คงบอกได้แค่ว่าก็จะดูแลกันไปครับ จนตายจากกันนะฮะ
หลังจากนี้มีพระจะมีแนะนำอะไรอีกไหมคะว่าให้ครองคู่กันยังไงอะไรเพราะเห็นน้องก็ถือเคสกันเยอะ
ก็ไม่แล้วครับจริงๆแล้วคือเราแค่ตอนแรกเราแค่ไม่อยากให้มันมีปัญหาว่าเดี๋ยวคบกันแล้วเลิกกันอะไรแค่นั้นเองเพราะนั้นคือในเมื่อได้เลิกแต่งงานมาแล้วก็พอแล้วฮะ ไปถามเยอะเดี๋ยวกังวลเอาเป็นว่าได้แต่งแล้วก็น่าจะโอเคแล้ว
เรือนหอนี่เป็นบ้านของพี่กอล์ฟเลย
เป็นบ้านครับ
คำมั่นสัญญาต่อเจ้าสาว
ก็ ดูแลจะดูแลพี่กอล์ฟตลอดไปดูแลเขาคนเดียวรักเขาคนเดียว
มีอยากบอกอะไรไหม
ดูแลยากนะคะ จริงๆแล้วดูแลยากค่ะยากก็มีรายละเอียดของความเป็นพี่กอล์ฟเองอะค่ะแต่ว่าปุ้ยก็รู้หมดแล้วแหละ
ที่พี่กอล์ฟบอกว่ามีส่วนที่ไม่ดีตรงไหนบ้างที่เราไม่ดีอะ
ก็เป็นเราเป็นคนทำงานหนักเราเป็นคนทำงานเยอะแล้วก็เวลาทำงานเราก็จะโฟกัสเรื่องงานเลยเพราะนั่นคือ
จริงจัง
เวลาที่จะแบบไปให้คนรอบข้างให้คุณแม่ให้อะไรเงี้ยมันก็จะน้อยเราจริงจังกับงานแล้วเวลาเราทำเราก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่จะได้ แค่นั้นเองแต่ว่าไม่ได้แบบว่าทำแล้วก็ทำไปเงี้ยไม่ใช่นิสัยเราก็เลยจะเป็นคนงานก็ซีเรียสกับงานมาก
หลังจากนี้จะไปฮันนีมูนที่ไหนคะ
โอ้โหคง ยังไม่ได้คุยกันเลย ยังไม่รู้อ่ะ
แผนหรือคิดว่า
อยากไปไหนอยากไปไหน
ยังไม่ได้คิดไว้เลย ยุโรปเหรอ ยุโรปพี่ยุโรป
ไอตัวนี้2 ทีแล้วนะ ยุโรปก็ได้ ยุโรป อะไรนะครับ
สงกรานต์นี้เลยไหมคะ
สงกรานต์น่าสนใจนะ ยังไม่ได้เคลียร์งานเลยเดี๋ยวเช็คก่อนว่ากองถ่ายเขาหยุดกันหรือเปล่า โอ้ยแต่สงกรานต์มันหยุดไม่กี่วันเองไม่ใช่เหรอ โอ้5 วันไม่พอหรอกครับถ้าเกิดไปยุโรปอย่างที่ยายคนนั้นเสี้ยมไว้เนี่ยนะครับ <laughs> พี่ว่าต้องมีสัก10 วันนะไปฮันนีมูนเดี๋ยวคงต้องเคลียร์วันอีกดีดีอีกทีนึงอ่ะเนาะ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ จ๋า